นี่คือคุณ คุณมีเงินไม่มาก คุณอยากเห็นน้องงอกเงย มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง เพราะคนขู่ๆทุกคนชอบพูดว่า มีแต่คนโง่ที่ทำงานเพื่อเงิน คนฉลาดจะใช้เงินทำงานให้ พอคุณมองยอดเงินของตัวเองแล้วก็ยิ่งอ่อนใจ ไม่รู้ว่าควรจะใช้น้องไปทำอะไรดี
หืม
มาลงทุนกับพี่มาสิจ๊ะ ไม่ต้องรอนาน สนุกสนานเร้าใจ ถ้าใครดวงดีกลายเป็นเศรษฐีไม่รู้ตัวนะ ดูก่อนอานนท์ การลงทุนไม่ใช่การแสวงโชค ค่อยๆศึกษาอย่างสม่ำเสมอ พี่วัวจะนำไปสู่ความมั่งคั่งยั่งยืนได้เองจ้า ใครจะไปรอ10 ปี 20 ปี ลงวันนี้รวยพรุ่งนี้สิจ๊ะ มัวแต่ลังเล ตกรถไม่รู้ด้วยเด้อ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เงินที่ได้มาง่ายๆ ย่อมอยู่กับเราไม่นาน พี่ม้าเองก็รู้เรื่องนี้ดีที่สุด คนเราก็ตลก สงสัยจะกลัวเป็นเศรษฐี อยู่กับพี่วัว10 ปี อาจจะมีมอเตอร์ไซค์สักคันละมั้ง คนอวดมักไม่มี คนมีมักไม่อวด นานๆพอร์ตเขียวก็โชว์ที แต่แดงทั้งปีไม่เคยบอกเพื่อนมากกว่ามั้งครับ เอาเว้ย ซัดมันทั้งสองอย่างเนี่ยแหละ จะได้รู้กันไปเลย การลงทุนกับการพนัน สองสิ่งนี้เคยมีหน้าตาแตกต่างกันเป็นอย่างมาก แต่โลกทุกวันนี้หมุนเร็วเกินไป มีตัวเลือกทางการเงินใหม่ๆงอกขึ้นมาเต็มไปหมด จนคุณเริ่มแยกไม่ได้แล้ว ว่าอันไหนดี อันไหนแย่ ถ้าหากทิ้งเอาไว้เฉยๆ เงินก็จะยิ่งเสื่อมค่า ต้องหาที่ลงให้น้องแล้วแมงเม่าอย่างเราจะรู้ได้ยังไงว่า
หืม
อันไหนคือกองทอง อันไหนคือกองไฟ กองไฟนั้นเผาไหม้บนความโลภและลุกโชนบนความไม่รู้ของผู้คน ความไม่รู้เป็นสิ่งที่มีราคาแพงที่สุดที่หลายคนต้องจ่ายด้วยความทุกข์ทรมาน เราจึงเห็นเซียนบอลทั้งหลายตั้งอกตั้งใจเช็คฟอร์มย้อนหลัง ด้วยความหวังว่าความรู้เหล่านี้จะช่วยให้เดิมพันของเขาไปในทิศทางที่ถูกต้องเพิ่มขึ้นสักนิดก็ยังดี ในขณะที่น้องเม่าหลายคนกลับกล้ากระโจนเข้าไปในตลาดหุ้น โดยไม่มีอะไรมากกว่าความฝันและเงินร้อนก้อนสุดท้าย แล้วแบบนี้การลงทุนกับการพนันมันจะแตกต่างกันยังไง นวลอยากให้คุณลองดูองค์ประกอบทั้ง3ข้อดังต่อไปนี้ 1. ผลตอบแทน การลงทุนในหุ้นเปรียบเสมือนการร่วมเป็นเจ้าของในกิจการที่คุณใส่เงินลงไป ทุกครั้งที่เราลงทุนในหุ้นของบริษัท เราจะคาดการณ์ถึงกำไรที่จะเติบโตขึ้นในอนาคต ผลตอบแทนที่เราจะได้จึงมีทั้งเงินปันผลและมูลค่าของกิจการที่เพิ่มขึ้น แต่การพนันไม่เป็นอย่างนั้น การพนันนั้นเป็นการเดิมพันกับผลลัพธ์ หากโชคไม่เข้าข้าง นอกจากจะไม่ได้ผลตอบแทนแล้ว ก็อาจจะสูญเสียเงินต้นไปทั้งหมด 2. ระยะเวลา การพนันเป็นการเสี่ยงดวงระยะสั้น รอไม่นานก็รู้ว่าจะได้หรือเสีย แต่การลงทุนไม่มีกำหนดระยะเวลาเอาไว้ตายตัว ว่าจะเป็นเจ้าของไปอีกนานเท่าไหร่ และโดยส่วนใหญ่ยิ่งลงทุนนานก็จะช่วยลดความผันผวน และยิ่งมีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงขึ้นไปอีก 3. ปัจจัยของความสำเร็จ แม้ว่าคุณจะเป็นที่รักของพระเจ้า ดวงดีเทวดามาจากไหน สุดท้ายก็จะพ่ายแพ้ต่อกาลเวลาและความโลภ คนที่ประสบความสำเร็จจึงมีเพียงเจ้ามือแค่ไม่กี่คนเท่านั้น ในขณะที่นักลงทุนที่ดีสามารถประสบความสำเร็จได้ ผ่านการศึกษาข้อมูลและมีวินัยในการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ กิจการนี้มีมูลค่าสูงหรือต่ำกว่าที่ควรจะเป็น กิจการไหนที่คุณควรร่วมเป็นเจ้าของ คนที่จะตอบคำถามนี้ได้ย่อมไม่ใช่แค่คนที่โชคดี แต่เป็นคนที่ใช้เวลาศึกษาหาข้อมูลอย่างจริงจัง เพราะตัวเลือกทางการเงินในปัจจุบันนั้นมีหลากหลายมาก จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่การลงทุนบางรูปแบบนั้นแทบจะไม่แตกต่างอะไรกับการเสี่ยงดวงเลย ตัวเลือกประเภทนี้มักจะไม่ต้องอาศัยต้นทุนทางความรู้อะไรมากมาย แถมยังได้เงินเร็ว ตื่นเต้นเร้าใจ ขิงกับใครก็ฟังดูเท่ แต่การลงทุนโดยเนื้อแท้ไม่ได้แซบแบบนั้น มันบังคับให้คุณรับรู้ถึงความเสี่ยง และบริหารความโลภของตัวเองให้ดี สองสิ่งนี้จึงไม่ได้ต่างกันที่อันนึงถูกกฎหมาย อันนึงผิดกฎหมาย แต่ต่างกันตรงความรู้ความเข้าใจ ถ้าคุณลงทุนไปกับสิ่งที่คุณไม่มีความรู้ ต่อให้ถูกกฎหมายครบทุกข้อ ก็ไม่ต่างอะไรกับการพนัน การลงทุนจึงไม่ใช่เรื่องของคนรวย เหมือนคำกล่าวว่าคนจนซื้อหวย คนรวยซื้อหุ้น แต่การลงทุนเป็นเรื่องของ mindset ถ้าคุณเข้าใจและตอบตัวเองได้ว่ากำลังซื้ออะไรอยู่ ซื้อเพราะอะไร ใครๆก็สามารถเริ่มลงทุนได้ทั้งนั้น อย่าลืมว่าในยุคสมัยที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ตัวเลือกที่มั่นคงปลอดภัยในวันนี้ อาจจะมีความเสี่ยงมหาศาล เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปในอนาคต ชุดความรู้ที่เคยทำให้ผู้คนประสบความสำเร็จในอดีต ก็อาจจะหมดอายุขัยใช้การไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ไม่ว่าจะเลือกไปกับพี่ม้า หรือหันมาเชื่อพี่วัว สุดท้ายแล้วก็จะมีโอกาสร่ำรวยมหาศาล และหมดเนื้อหมดตัวได้ ทางเดียวที่เราจะรับมือได้ คือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา เพราะไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปอย่างไร มีตัวเลือกทางการเงินใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาแค่ไหน ความไม่รู้ไม่เข้าใจ นั้นจะมีราคาแพงที่สุดเสมอ เพราะแวดวงการลงทุนนั้นถูกออกแบบมาให้รู้สึกเข้าใจยาก ตราสารหนี้ ตราสารทุนมันแตกต่างกันยังไง ทำไมต้องทำให้ชีวิตมันลำบาก จะมีคนหน้าใหม่สักกี่คนที่กล้าไปจับของพวกนี้เองตั้งแต่วันแรก มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่โชคยังดีที่เรายังพอมีตัวเลือกที่ friendly ขึ้นมาหน่อย นั่นก็คือกองทุนรวมยังไงล่ะ ในคลิปถัดไปเราจะมาบอกเล่าการทำงานของกองทุนรวม ว่ามีประโยชน์กับผู้เริ่มต้นหัดลงทุนอย่างไร การลงทุนไม่ใช่เรื่องยากเกินจะทำความเข้าใจ และความรู้ทางการเงินจะนำมาซึ่งผลตอบแทนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอย่างแน่นอน